ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน เป็นแนวทาง สิบหก มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไปชมเจ้านี้ป้าแมวดับหน่วยบน เดี๋ยวท่านดับหน่วยบนนะท่านนะ แบ่งปันดับสี่ แบ่งปันดับสี่ ดับสี่ตัวเดียวครับนะ อดีตที่แล้วก็ดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ดับสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะขอบคุณอย่างแรง สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลย เจ้านี้ครับท่านเจ้านี้เอ้ยครบบูรณ์นะท่าน แบ่งปัน เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ก็ขาดห้าขาดหกนะท่าน ขาดห้าขาดหก ขาดสองตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านแนวทางสิบ ดับเหลือดับเหลือนะท่านดับเหลือสามห้าเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ดเก้าครับนะ เหลือสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็จานดาวเทียมแบ่งปันแนวทางดับบนตัวเดียว แบ่งปันแนวทางดับบนตัวเดียวก็แบ่งปันดับ ดับเก้านะดับเก้า ดับเก้า อดีตที่แล้วก็ดับ ดับห้านะท่าน อดีตที่แล้วหลุดนะไปต่อกันเจ้านี้ ดับตะวัน ดับสอง ดับสองตัวเดียวครับนะ ดับสองตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้เต็มล่างนะเต็มล่าง แบ่งปันเต็มสองเต็มสามเต็มสี่เต็มห้า เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มเก้านะ แบ่งปันเต็มสองเต็มสามเต็มสี่เต็มห้าเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มเก้า เจ็ดตัวเจ็ดเต็มเป็นแนวทาง เต็มล่างขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านผู้ชมใบนี้ป้าแมวเนาะ ป้าแมวแบ่งปันแนวทางดับสิบ แบ่งปันดับเจ็ดนะดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปันไปต่อกันเจ้านี้เอ้ยบ้านไผ่ เมืองพล บ้านไผ่เมืองพลครับท่านแบ่งปันสองสี่ สามสี่หกสี่ เจ็ดสี่ สองห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้า สองสี่สามสี่ หกสี่ เจ็ดสี่สองห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้า ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่าน วันนี้ก็เป็นแนวทางออกคม จับคู่บนล่าง แบ่งปันศูนย์เก้า ศูนย์สอง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ศูนย์เก้าศูนย์สองหนึ่งเก้า หนึ่งสองขอบคุณมากครับท่าน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง โบนนะแนวทางโบนนะท่านนะ ก็แบ่งปัน หกเถียวนะท่านหกเถียวเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเก้า ห้าหก เก้าศูนย์สามสี่อดีตที่แล้วก็ สี่ห้า ก็ผ่านสี่ผ่านห้านะท่านผ่านแถวที่หนึ่งแถวที่สาม แถวที่ หก ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเก้าห้าหกเก้าศูนย์สามสี่ ก็ขอบคุณอย่างแรง ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน T W C แบ่งปันแนวทาง ดับ ดับบนสาร ชุดเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจไปต่อกัน เพชรสุพรรณแนวทางสิบล่าง สองสามสี่ห้าแปดศูนย์ สองสามสี่ห้าแปดศูนย์ แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลวง ปู่ชาย แบ่งปันแนวทางล่าง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า หนึ่งเจ็ด แปดเก้าครับท่าน แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับนะท่านใบนี้ก็เป็นแนวทาง T W C เบ่งปัน ดับหกนะดับล่าง เจ็ดกับเก้าจับคู่ศูนย์หนึ่งเจ็ดคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับ แนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ป้าแมว แบ่งปันทานดับสิบนะท่าน ก็ดับเก้านะดับตัวเดียวเก้าเนาะดับเก้าตัวเดียว อดีตที่แล้วดับห้าในตอนใหม่นี้ก็ดับเก้านะ สรุปแล้วผ่านนะท่านอดีตที่แล้วเนาะ เจ้าป้าแมวเจ้าของแนวทาง ต่อไปเจ้านี่หลวงปู่ชายแบ่งปันแนวทางคู่ต้นบน ศูนย์เก้าสองเก้า และก็สามสี่ห้าจับชุดสามศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า สามสองเก้า สามสองเก้าสี่สองเก้าห้าสองเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านสำหรับแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านหลวงปู่ชาย ชุดล่าง แบ่งปันศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามสามสาม สองหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่ง สามหนึ่งสามเก้าสองสองศูนย์ศูนย์ ก็แบ่งปัน สิบ สิบสามคู่นะท่านสิบสามคู่นะ ไปต่อกันใบนี้ครับดับคู่สองตัวเจ้าดังเม็กไซ แบ่งปันดับคู่หกสอง สองสี่ห้าสี่ หกสอง สองสี่ห้าสี่ สามชุดเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ดับคู่สามห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าในทำไมนี้ก็ดับคู่หกสอง สองสี่ห้าสี่ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป